สวัสดีจ้า มาเด้อจ้า มากินอาหารญี่ปุ่นรอบดึกจ้า อาหารญี่ปุ่นซาซิมิจ้า วันนี้ซื้อซาซิมิมากินนะคะ ซาซิมิจ้า ไม่มีข้าวจะมีแต่กับจ้า จะกินแต่กับนะคะ หิวข้าวจ้า หิว หิวแต่ว่าไม่อยากกินข้าว อยากกินแต่กับ กินหอยก่อน มีแต่ของที่ชอบทั้งนั้นเลย อาหารญี่ปุ่นชอบกินกับจะไม่ชอบกินข้าว อันนี้ก็จะเป็นกุ้งนะคะ กุ้ง อยากจะกินอะไรที่เผ็ดๆ ไม่นึกอยากอาหารไทยจ้ะ พรุ่งนี้อาจจะกินอาหารจีนก็ได้พรุ่งนี้ยังไม่นึกอยากอาหารไทยจ้ะเพราะกินมาหลายวันแล้ว กินอาหารไทยมาหลายวันแล้ว <laughs> ไม่ได้แต่งหน้านะจ๊ะเพราะว่าอาบน้ำแล้ว อันนี้มากินรอบกลางคืนจ้ะ เพราะกลางวันเนี่ยกินไปมื้อเดียว กลางวันนะกินไปมื้อเดียว ทีนี้ก็หิว แต่ไม่อยากกินข้าว อยากกินอะไรนิดๆหน่อยๆอย่างนั้นอะ ปลาแซลมอน กินแค่นี้ก็อิ่มแล้วจ้ะ อันนี้เป็นหอยเชลล์ อยากจะกินวาซาบิไม่ใช่อะไรหรอก อยากจะกินซีอิ๊วญี่ปุ่น ชอบกินตะกับ ไม่ชอบกินข้าว ข้าวปั้นอย่างนั้นนะไม่ชอบกิน ปลาทูน่า ถ้าเป็นเนื้อวัวดิบก็จะอร่อยนะเนื้อวัวดิบ มันก็ตับดิบ ตับดิบก็อร่อย วันนี้กินซอยจุญี่ปุ่นจ้า <laughs> ซอยจุญี่ปุ่น กุ้งสด นี่กินกับโซดานะคะ ไม่กินเบียร์แล้วจ้ะ กินแค่กระป๋องเดียวพอ กินเบียร์แค่กระป๋องหนึ่งก็ไม่ไหวแล้ว เป็นคนที่ไม่ค่อยกินอ่ะ เบียร์พวกเหล้าเบียร์เงี้ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่ชอบเลยแหละ แต่กินได้กระป๋องหนึ่ง มันไม่อร่อยหรอกเหล้าเบียร์น่ะ <laughs> ค่อยก็กินไปอย่างนั้นแหละ มันไม่มีความอร่อยแล้วพี่น้องเหล้าเบียร์น่ะ ค่อยก็เฮ็ดคือๆไปซั่นแหละ กินหมดนี้ก็อิ่มจ้ะ กินแล้วจะได้ไปล้างหน้าแปรงฟันนอน กินจังซี่ก็ว่ามันแซ่บนะ ค่อยชอบกินจุญี่ปุ่น จุไทยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จุไทยน่าอร่อย แต่ว่ากลัวพยาธิจ้ะ แซ่บ กินไปครึ่งหนึ่งละ ตอนนี้อยู่คนเดียวแล้วจ้ะ สามีไปกินเลี้ยง ลูกสาวออกไปกินข้าวข้างนอกบ้าน ส่วนมากก็จะอยู่คนเดียวแล้วส่วนมาก เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ซื้อมา500 บาท อันนี้500 บาทนะ500 บาทนะเซตเนี้ย500 บาท กินมื้อหนึ่งก็500-600 บาท วันหนึ่งก็กินเป็นพันนะวันหนึ่งอะ ค่ากับข้าวเป็นพันอะ เฉพาะกินคนเดียวนะ อยากกินแค่นี้ก็จะอิ่มแล้วเนี่ย เยอะเหมือนกันนะเนี่ยเซตเนี้ย มันจะกลับไม่มีข้าว ใบอันนี้เหมือนกลิ่นแมงดา กลิ่นมันเหมือนผักกระแยง กลิ่นมันเหมือนผักกระแยง จะเรียกว่าผักกระแยงญี่ปุ่นก็ได้ กินหมดนี้ก็อิ่มพอดีจ้ะ ขนาดไม่กินข้าวเนี่ยกินแต่กับแล้วเนี่ย ใบนี่แพงนะใบเนี้ย มันกินแก้พยาธิไงใบเนี้ย ใบผักกระแยงญี่ปุ่นเนี่ย แซ่บ อร่อย ตาค่อยเหมือนคนง่วงนอนนะ ค่อยง่วงนอนแล้วจ้ะ ง่วงนอนแล้ว อยากจะนอน กินเบียร์ไปกระป๋องนึงเมื่อกลางวันนี้อยากจะนอนไว กินเบียร์กระป๋องนึงล่อไปชั่วโมงครึ่ง <laughs> กินเบียร์หนึ่งกระป๋องชั่วโมงครึ่งอะกว่าจะกินหมดแล้วก็กระป๋องหนึ่งอะ นานขนาดไหน กินแค่กระป๋องเดียวก็ไม่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย ไม่ไหวแล้วมันเมื่อยมันเพลีย กินเข้าไปเยอะเมาไม่มีแรง อย่างคนที่เขาว่าน่ะกินเหล้ากินเบียร์ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่ ไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่เวลากินเบียร์จริงๆด้วย นี่สุดท้ายแล้ว จะไปหลับไปนอนแล้ว ประมาณอีกชั่วโมงหนึ่งถึงจะนอนหลับจ้ะ หมดแล้ว กินอิ่มก็จะไปแล้วพี่น้องเอ้ย มากินมาอวดมาอ้างเฉยๆแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะ บ๊ายบายจ้า